พอแล้วบ่ต้องฮักนะ ฮักรังนักไปฮักบุญเหลินเข้าใจบ่
ปวดหัว
หูเร็ว
กี่โมงนี่
นี่อย่างวันนี้ไปหาอย่าง
โอ้เดี๋ยวสองทุ่มแล้วนี่บ้าพอยังบ่ยัง
ไป
อืม
ไปไปดูก่อน
เดี๋ยวไอ้ก็
มันมีอย่างฮะ
ไปยังบ่
โอ้โหมันโอ้โห
เดี๋ยวถ้าไอ้เดี๋ยวไอ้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 เดี๋ยวไอ้เหรอ
ที่ไปไปพอ
ไถเนี่ยนะไถ ก็เขาเห็นมาไถเออออนมาไถเนาะไอ้
ดันอ่ะดันดินอ่ะ
ดันเนี่ย
เออดัน
หน้านะ
ตรงไหน
ดันขี้หัว
ถึงเอเนี่ยนะ ไอ้เนี่ยดันถึงไหนหมดเลยอะ
อืม
อืมได้ไป
ชั่วโมงไอ้เหลือเบื่อดัน
อืม อืมอืมอืม ไป
เราพูดถึงว่า ความคิดเห็นนะถ้าเพื่อนพี่เราตัวเขาต่อว่าจะจะยังไงตอนนี้บ่ยากเตือนวะ
มาเฮ้ย
ก็ไปหุ้ยนะผมว่าจ้าผมว่า
ไปเละ
ผมกล้าที่นี่ผมก็จะอีแต่ตายแล้วนะผมก็ไปห่วย มันหมงมันจะ มันไปอย่างมันหน้าฝนเนาะมันหอมจะไปเนี้ยมันก็เหนื่อยจ้ะผมก็เหนื่อยเว้ย ตัววันนี้มามาถึงวันนี้ไม่อยากผมก็เหนื่อยตั้งปุ๊บผมดูว่าผมไปยุ่ง
อืม
ผมเข้าไปยุ่ง ผมดูว่าผม
พี่พี่ไอ้เนี่ยคือ
เข้าไปยุ่งกันตะบุญนะมันมัน
มันมันเละ มันมันมันก็เละ ก็เละรู้สึกก็เละ
เข้าไปยุ่งคือว่าแรกของเรา
น่าจะดันเอาขี้หัวอ้อมได้อะ
ผมว่าแล้วแต่
ให้มันเป็นดินมันเป็นให้มันเป็นดินของมันเลยอ่ะ ว่าเพื่อไถเขาเคาะขี้เหือะขึ้น
อืม
ไปกอง
ก็เนี่ยบอกเข้าไปยุ่งก็ไม่เสียตังค์เสียอย่างเสียเวลาเสียอย่างอะไรอย่างก็ เรื่องอ่ะ ของไม่เนี่ยมันจะมันจะ มันจะกลัวเจ้าของพวกนี้มันเดือดร้อนนะจ๊ะผมก็กลัวตายแล้ว
อืมถึงนะเอาหน้าทางมันดีนะ
อืม แต่ผมกลัวพอไปเนี่ยดีๆเนี่ยแล้วมันเจ้าของ
มาเถอะ ไอ้ป้าเนาะ
ฮะ
ไอ้ป้าเจ้าเงิน
มันหมอปวดหัวตัวเลย
อืมมาเลย คือ คือเจ้ามันมาเถอะไอ้ไข่ป้า เออจะได้อู้กันนะคือมันบอกป้าแล้วบอกบอกบอกป้าเจ้ามันแล้วก็
ผมก็ ผมก็บ่เคยปะผมก็บ่เคยปะเพราะเตือผมก็เตือเขาไปเนี่ยไปเนี่ยเล่น
บอกอู้กันนะอือเข้าใจไหม ไอ้นั่นก็
เนี่ยธรรมดาเขาน่ะผมก็ไป
อืม ถ้าเจ้ามันมา ถ้าเจ้ามันมาปุ๊บนะถ้าอู้ถึงว่าเจ้ามันมาเนาะขับรถมาตึ้งตึ้งตึ้งปุ๊บ
เออ
มันหันเขาย่างหันปุ๊บถ้ามันมาหันตัวเขาว่า
เออ
มันต้องเขียนเบอร์โทรติดไว้
อืม
เออไอ้ไอ้ติดต่อผมติดต่อเจ้าเนอ
อืม
นะ ก็โอเคเขาก็เออโทรหามันก็ได้แล้วก็นัดป้ากันเออจะ
อืม
คือผมจังได้ที่ผมเจ้ากาคือผมดูแลกาอย่างกา
อืม ผม
เนาะ
ผมก็เคยปะเพื่อกับเตือก็
ก็ไข่ป้านะตึงวันนี้ไข่ป้าไอ้พวก
นะ
โอ้บายมาก
ไข่ป้าแล้วนี่ก็อื้อ
อยู่ครบชุดหมดเลย
เออ
โอ้โห
ไข่ป้าขนาด แน่เนี่ย เขาไปบุกรุกที่เขาเนี่ยสถานที่ทุกที่เลยทั่วประเทศเลยถ้าเจ้ามันมาแจ้งว่าไอ้นี่เป็นที่ผมเนอะ
อืม
ไอ้บุกรุกผมนะ เออไอ้เขาผมเขาจะมาแจ้งจับดอก
เนี่ย พอแล้วหมดแล้ว
ไอ้บุกรุกที่ผมเนอะ ไอ้จัดเจ้าผมกาหรือว่าไอ้บ่เจ้าไอ้ก็ออก
อืม อืม
จบแค่นั้นแหละ
หมดแล้ว
เออ เออผมจะเจ้าไอ้อะว่ามาไอ้เอาเดือนเท่าไรปีเอาเดือนเท่าไร เออเดือนสี่ห้าพันกว่าไปนี่
ก็ต่อยชี้หมาไปเมื่อไงไป ฟ้าไอ้นั่นเนี่ย
อืม
ไป
ก็ไอ้ที่ว่าลาดสมสวยน่ะ
มันไปอยู่อีกแต่มันไปอยู่อีอ้อยน่ะมันเจอ
ก็ต้องมาเป็นของใคร
อืมไข่ป้า
มันเจอเจออ้อย
เรื่องไข่ป้าแนะนำมันมาแล้วเบอร์โทรมาเลยไข่ป้ามันนั้นเนาะ
ปวดหัวแท้
เออจะได้จะได้เลี้ยวใจกันไป
จะเอาไปลุกล่ามเปิ้นนักมันไปเดี๋ยวมันจะลำบาก
มันอยู่นี่ บ้านดอยราชสมสวยนี่
มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
ก่อนปั๊มน้ำมันนี่
ฮะ
มันเจออีน้อย
ปั๊มน้ำมันไหน
มันไป
เนี่ยบ้านดอยเนี่ย
ไอ้ไอ้ก็ไปโตหาเด้อ
อืมไป
ปั๊มน้ำ
มันแ
ถามมัน
ปั๊ม
ต่มัน
มัน
น้ำมันบ้านดอยบ้าน
มันเจออีน้อย
มันอยู่ไหนบ้านดอยตรงไหน
กูเป็นเอาแบบซีแย่นะครับก็
กับบ้านดอยเข้าไม่ยาวนี่ล่ะ
สี่แยกเข้ามาในป้านปั๊มน้ำมันใส่มือ ที่ขายไม่เลยนะ
เออ เออมันเจออีน้อย
แต่กูเจอเขาผมมันเดือดร้อนเนี่ย
เออเดี๋ยววันพุกวันพุกไอ้ไปเกี่ยวหญ้าเสร็จไอ้จะมาเจ้าอย่าให้เข้าไปหามันนั่นแหละ
มันเจออีน้อย
เออแอบ
ไอ้ไปซื้อไม้ให้ดูไม้ที่เป่งอะซื้อให้น่ะ
แอบมาถามมันกัน
เออ
เขา
มันเจออีน้อย
เอออีน้อยโอเค
เจอก็
อีน้อย
มาเจอก็เราดอย
อีน้อยอีน้อยอีน้อย
เจ๊น้อย เจ๊
น้องหน่อยกะ
น้องน้อย
อืม
อีหน่อยว่ะหาขั้นรอ
ผมมาหา มาหาอีน้อยเฮ้ยอย่าหัว
เจ๊น้อยเจ๊น้อย
เออ
มันได้ยินยิงของเขาไล่ยิง
เออ ฮะ
อีน้อยอู้มาหาอีน้อย
มันอยู่บ้านดอยเนี่ยมันจะเป็นหน้าบอกเป็นโฮเซกับจีนฮอ
โอ้โห อ่านนะมึงจะเป็นมันอย่างเรื่องมึงอะ เออจะถามมันว่าเออผมพี่
ยังไม่พอลูกที่นอนรับเป็นเรียบเรียบร้อยมากเลย
อืม
เพียบที่เลย ไม่ให้ดีใจก่อน
ถ้าเจ้ามันมาหาหน่ะหนึ่งก็จะ ไอ้ยบุกรุกที่นะเขาต้องเขาต้องอู้กับเขาก่อนก่อนที่จะแจ้งตำรวจเนี่ย
โอ้ หยุดก่อนได้โอ
มีกล้ามีตำรวจกล้า
หมดเอวเนี่ย
ฮะ
มันมีตำรวจกล้า
เออแล้วเราเราอู้แหมแง่หนึ่งนะหนึ่ง
อ่ะ
อู้แหมแง่หนึ่งนะ
ดู
ตีมันมีใบ ตีมีใบเนี่ยเขาจะเนี้ยยังก็ได้เนี้ยยังมันอะแต่แต่เขามาจับจองก่อนเขาผมได้
อืม
เนี่ยเหมือนตีตาเนี่ยเขามาจับจองตาเนี่ยจะมาจับจองก่อนเขาเป็นสิบสาวปี
อ่ะ
อืมเขามาอยู่ก่อนเขาได้แล้วเขามาอยู่ทีหลัง
อืม
มันเหมือนเขาเนี่ยมาชุบมือเปิบ
อืม
อืมมันเป็นลักษณะนี้ แล้วเขาว่าไข่ป้าเจ้าที่เขามาที่เขาจับจองก่อนแล้วเขาไข่ป้ามันเออของพี่กาพี่ผมเช่ากาพี่จะให้ผมเอออยู่บ่ได้ดูแลให้อย่างกาเขาว่าไป
อ่ะ อืม
ไข่ป้าไข่ป้าเจ้ามัน
มันบอกว่าบอกก็แต่มันตรงนี้
อืม
ต้องไปถามมันวันนี้มันดอย
มันใจ